เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป
เอาละค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการคุยข้างสนามวันนี้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
ทำไมต้องทำหน้าแบบ สวยงามด้วยฮะ
อ้าว ฉันทำหน้าแลบลิ้นปิ้นตาให้คนดู
Pretty Ticker
พิตตี้ติ๊กเกอร์วู้อายุเกินแล้วอ้าวก็วันนี้นะคะนอกจากจะแจกเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราก็จะมีสติ๊กเกอร์ไปกับเสื้อด้วยแต่ก็ต้องตอบคำถามให้ถูกนะคะ
แจกนะครับ
SMS ประจำวันนี้ถามว่าอะไรคะป๊อป
ครับผม ส่งเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับปีที่แล้วครับฤดูกาลที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แชมป์กี่รายการ2 หรือ 4 ส่งเข้ามาครับที่
ใช่แล้ว
4747800 หรือว่าอยากจะคุยอะไรกับแฟนคลับบุรีรัมย์หรือว่าอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับเซาะกราวทีมนี้ได้เลย
นี่ส่งมาได้เลยใช่แล้วนะคะ
นะครับ
ก็คุยเรื่องของฟุตบอลเรื่องของสโมสรกันมาเยอะละ
ครับ
ทีนี้อยากรู้เรามีเห็นบอกเป็นคลิปเรื่องของเทศกาลกิจกรรมต่างๆบุรีรัมย์เองก็มีกิจกรรมกับแฟนบอลอยู่ตลอด
ครับ เยอะครับ
มีอะไรบ้างคะเช่น
งานสงกรานต์เอ
คอนเสิร์ตอะน่ารู้แค่เนี้ย
สงกรานต์ปี่ใหม่
ย สงกรานต์ปีใหม่เนาะ
ใช่ครับ
งานฉลองแชมป์เขาดาวน์โอ้ยเนี่ยครับ
แต่เขาฉลองแชมป์เขาดาว
เยอะก็คือเรียกว่ามีสัมพันธภาพอย่างดีเยี่ยม
ครับ
นะคะเป็นหนึ่งเดียวกันเลยแฟนบอลกับสโมสรเดี๋ยวมาดูคลิปวันนี้เรามีคลิปมาฝากกันด้วยไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้คือสงกรานต์ใช่ไหมคะ
สงกรานต์
ครับ
โอ้โหหนึ่งสตูนี่เขาบอกเขาอยากไปบุรีรัมย์กันเลยฮะ
สาวเยอะสิ
เนี่ยครับพูดตะโกนกัน
โดยเฉพาะ มิสบุรีรัมย์ทั้งหลาย
อ๋อมิด
ก็จะมาร่วมสนุก
แล้วแบบที่น่ารักก็คือเราเคยสัมภาษณ์มิสบุรีรัมย์อะ
เมื่อกี้ไง
น้องเขาแบบรู้เรื่องนะคือไม่ใช่
ครับ
เขารู้เยอะเลยอ่ะแฟนพันธุ์แท้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ประกวดแบบ สวยๆธรรมดาคือสวยและมีความรู้เรื่องฟุตบอลและเป็นแฟนบอลบุรีรัมย์
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะผมนึกว่ามิสป๊อปปูล่าครับ
ใบเตย
มิสป๊อปปูล่า
เคยมารายการเราอ่ะ
อะไรลูก วันนั้นที่มารายการเรารอบนึง
น้องลูกศรมาครับ
ลูกศรลูกศร
น้องลูกศรใช่ใช่ใช่
<laughs> นึกไม่ออก
นี่
อนาวินนี่ทุกงานนะ
ทุกงานจะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความฮา
เอ็มนี่ทุกงานจริงๆนะ
คือใกล้ชิดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสร้างรอยยิ้มให้แฟนบอลครับเอมนาวิน เป็นพิธีกรจำเป็นด้วยบางช็อต
โอ้ทุกงานครับคนนี้ครับ
บนรถบัสอะไรเงี้ยบนรถนักเตะ
เขามาออกสดก่อนเกมที่
นี่
RS ยังกวนเลยครับ
เขาเหมือน character เขาแบบเหมือนพวก เหมือนเลน่าในทีมชาติสเปนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือเป็น leader ในการเนี่ย entertain ผู้คน
ดูงานแต่งก็ไม่เว้นนะ
ถูกจ้ะ
ใช่ไหมแล้ว พี่ธีรทรนะนี่ชับปุย
ทั้งทีมแล้วครับตอนนี้
entertain ได้
entertain แฟนบอล
นี่แหละครับคือสิ่งที่แฟนบอลก็รู้สึกใกล้ชิดนะ
ใช่
ยิ่งใครฮิราโนะเนี่ยโอ้โหตัวฮาเลยครับ
อุ้มเล่นได้ไหม ธีรทรเล่นไหม
หมายถึง
มีเล่นกับแฟนบอล
ได้ครับโอ้โห
ดู
ดูสิครับดูลีลาครับ
<laughs> เล่นไม่ได้เลย
อ่ะ ตายไม่
อีกหนึ่งคนนะครับพี่ตามให้ผมด้วย
หลายคนบอกอุ้มแบบโอ้โหออกจะแบดบอยจริงๆนะถ้าใครรู้จักตัวจริงก็นี่
คนเยอะมากดูดิ
อย่างผมเนี่ยมีโอกาสสัมผัสไปบ้านเขานี่น่ารักมาก
ป๊อป เอา
ปีใหม่
อันนี้ตอนปีใหม่ครับอันนี้ตอนปีใหม่
ดูซะก่อนครับ
เอาตรงนั้นเลย
อ่ะ
อันนี้เขาถอด
ปฐมนี่บทโหดสไลด์เข้าไปทีเสียบขาแทบหักดูดิครับ มาเป็นนักบัลเล่ไปแล้ว
โอ้คนที่ทำได้ทุกอย่างครับ
นี่ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ไม่เกี่ยงงอนนะใส่เองเลยจ้ะ
ต้องบอกว่าเพื่อแฟนบอลครับทำได้ทุกอย่าง
แล้ว
นี่
สงกรานต์ปีนี้มี plan หรือยัง ใกล้แล้วนะ
สงกรานต์ปีนี้เห็นเขาบอกว่ามีคอนเสิร์ตครับ
ยังปิด ปิดอยู่
ยังปิดอยู่ยังไม่เปิด
อ๋อยังบอกไม่ได้
นี่
คอนเสิร์ตนี่มีแน่นอนอยู่แล้วแต่ยังปิดอยู่ว่าจะเป็นใครบ้าง
เป็นธีมแบบไหนอะไรยังไงใครบ้าง
ใช่ครับ
แต่จะน่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี
อืม
อันนี้ตอนวันเด็ก
โอ้วันเด็ก น่ารักจังเลยอ่ะดูใส่ใจอ่ะดูให้รายละเอียดอ่ะ
ครับ
เหมือนกับนักฟุตบอลต่างประเทศเวลาไปก็ไป
ไป
charity ไปอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะดีใจ เพราะเดี๋ยวนี้นี่
แฟนบอลก็มีกิจกรรมร่วมสนุกกันไปตลอด
มันร้อนมากนะชุดอย่างเงี้ย
โอ้โหคนเยอะมาก เด็กๆอะเนาะ
ใครเด็กๆได้บอลก็ดีใจ
แล้วอย่างเงี้ย คือจะเป็นไปได้ยังไงที่เด็กจะไม่เชียร์บอล
ใช่
ครับ
อย่างไงเด็กก็ต้องเข้าสนามบอล
ไม่แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจนะ คือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญนะ
ดีดีดี
ครับ
ที่ทำให้เด็กๆมาสนใจกีฬาฟุตบอลแล้วก็อยากจะเป็นนักฟุตบอล
ใช่ เขาเห็นตั้งแต่แบบ 6 7 ขวบ8 ขวบอย่างเงี้ยโตขึ้นก็แน่นอนนะแฟนคลับ
ใช่ใช่ สุดยอดมากๆนะคะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็เต็มอิ่มโหสุดยอดมากๆก็ต้องขอขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในรายการวันนี้นะขอบคุณมากๆเลยค่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ะ
แฟนคลับบุรีรัมย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ใช่แล้วอ่ะแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวว่างๆก็พาพี่เนี่ยซ้อน
ช้อนมอไซค์แว้นไปบุรีรัมย์โอเคใส่เสื้อตัวนี้ไปเลยนะโอเควันนี้ทิ้งท้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะย้ำ
บุรีรัมย์ ไปเลยอ่ะ
SMS ของเราแจกเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะฤดูกาลล่าสุดเลยพร้อมกับสติ๊กเกอร์ด้วยใครที่อยากได้ตอบคำถามให้ถูก
จ้าปีที่แล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แชมป์กี่รายการ2หรือ4ครับส่งเข้ามาง่ายๆเลยครับที่
ใช่แล้ว ครับ
4747800 ได้เสื้อแล้วก็
สติ๊กเกอร์ด้วย
สติกเกอร์ด้วยเดี๋ยวสติกเกอร์ที่พี่นินานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่จริงๆเนี่ยมูลค่ากว่า 300-400 บาทอันนี้สโมสรเขาจัดให้เลยถ้าซื้อเสื้อก็ได้สติกเกอร์ไปด้วยติดหลังรถนะฮะ
จัดให้ ใช่แล้ว นะคะเอาล่ะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะเชิญแฟนคลับจากทีมฟุตบอลในไทยลีก
ก็ส่งกันเข้ามาครับแฟนคลับของแต่ละทีมนะครับ
ใช่แล้วส่งกันเข้ามา
ชัยนาทเองเชียงรายมาออกรายการเนี่ยมาคุยกัน
ถูกต้องวันนี้หมดเวลาของคุยข้างสนามแล้วนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รวมใจเราด้วยกัน ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครเดินคนเดียว เพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย